เข้าเกมมาก็เสียงปืน <laughs> ดังลั่นเลย ขอเป็นโจรดีกว่า โอ้โห เกิดกลางสนามหญ้าเลย จำได้ว่าตรงนี้มันมีของซ่อนอยู่นะ ใช่ไหมนี่ไง มีมีด อ่า จำได้จำได้ เคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว เอาเมื่อกี้มีคนเข้าไปแล้ว เพื่อน โอ้ เพื่อนไม่รอเลย โอ้โน โอ้โห เอ้ย ยิงทำไม ยิงทำไม ไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย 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 มีคน เอาเอาเอาไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้า นายเข้าไปเถอะ ฉันไม่เข้า ฉันไม่มีบัตร ฉันรูดบัตรไม่ได้ โอ้ my god เสียง เสียงยิงกันแบบดูเดือด อยาก อยากเข้าไปแจมเหมือนกันแต่ว่าไม่มี ไม่มีปืนนะสิ จำลองชีวิตในเรือนจำครับผม เป็นคนคุก เอา ได้เวลากินข้าวนะ เขาว่าอย่างนั้นน่ะ เอาข้าวมาก่อนแล้วกันเนาะ ข้าวมาแล้วจ้า กินข้าว กินข้าว เฮ้ย มีตำรวจด้วย เอ้า โดนยิงไปแล้ว กินข้าว กินข้าว กินข้าวแล้วเอาไงต่อ อะไร อะไร อะไรของเขา อ๋อ เออ มันกดย่อได้ลืมไป ไม่ได้เข้ามานานมากเลย เมื่อก่อนมันมีโปรทุกคนผมเลยไม่ได้เล่น ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้สมัยก่อนนี่คือโปรอย่างเยอะ โปรบิน โปรอะไรของเขาเต็มเลย เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แล้วนะ โปรไม่มีละ หรือเปล่า หรือว่ามีแล้วผมไม่เห็น ผมนี่เนียนกริป มีมีดอยู่ในมือนะ ฟันได้แต่ว่าไม่ฟันอะ ฟันไปก็ไม่คุ้ม ทำอะไรได้บ้าง อะไรอะไร อะไรอะไร อย่าให้มีปืนบ้างนะทุกคน ไม่เข้าไปหรอก มันคือกับดัก มีปืนจะยิงให้ ชอบชุดตัวเองอ่ะ มีผ้าพันคอด้วย ฟรีทางครับผม เย่ได้เวลาเล่น ออกมาได้แล้ว ทำอะไรได้บ้างอะเนี่ย จำได้ว่ามันมีค้อนทุกคน นี่ไง ผมจำได้ว่ามันมีค้อน เอาค้อนมาทำเป็นฟอร์มเนียน เราจะแหกคุกกันทุกคน เราจะไปแบบนิ่งๆ ใครยิง ยิงทำไม จังหวะชุลมุนไปแล้ว จังหวะชุลมุน ขึ้นเลยขึ้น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  ไม่เห็นแน่นอน ตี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 อยู่เพื่อนตีอยู่เพื่อน ตีแหกคุกแหกคุก แหกคุกเพื่อนดูต้นทางไว้ไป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  ไปลูก ไปแล้วจ้า ไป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  แหกคุกกับสาว พาสาวแหกคุก ไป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  ไปแล้วจ้า วู้ฮู้ออกคุกทางไหนวะเนี่ย เอาทางนี้ทางนี้ อ่ะ พาสาวแหกคุกวิ่งไปแล้ว แหกคุกครับผม อุ้ย จอกได้ไหม ออกได้เอ้ยเอาลืมไปมันเป็นมันเป็นไอ้นี่อ่ามันเป็น มันเป็นทางแบบต้องปีนออกใช่ปะ บันไดบันได บันไดอยู่นู่นโอ้โน ไปเร็ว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 วิ่ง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  โอ้ยลุ้นลุ้น ไปแล้วจ้า แหกคุกจ้าเย้ ออกได้แล้ว ออกได้แล้วปั๊บทำไงต่อกดรีตัว อ่า แล้วก็ไปเอาปืน แหกคุกได้แล้วทุกคน อ่ากลับมาเป็นเสื้อผ้าเดิมละอ๋อมากับสาวเมื่อกี้ สาวคนเมื่อกี้กลับมาด้วย ปืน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  เอ เค เอ เค แล้วก็ลูกซอง โอเคได้ปืน ไปไปด้วยกัน ขับเลย เฮ้ย ง้อ มีสาวขับรถครับผมผมขับใครขับเอาผมขับ ได้ปะ ขับมากับสาวไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ผู้สาวตลกนะเฮ้เฮ้เฮ้ สาวอารมณ์ดี ติด ติดแล้วไป แล้วผมไม่มีบัตรหลุดประตูอ่ะ ขึ้นไงเลยเอ้ยต้นไม้ทำใหม่เหรอ เฮ้ยขึ้นง่ายเลยทีเนี้ย ฮึบ แหกคุกกับสาวแหกคุกเสร็จกลับมายิงตำรวจต่อ สมเป็นจอมโจรจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมา เห็นใช่ไหมเธอ เห็นใช่ไหม เสียดายเอ้ยอยู่ข้างหน้า ลงก่อน โดนไหมเนี่ย ไม่โดนด้วยอุ้ย เอาแล้วให้ผู้สาวไปเปิดก่อนเลยเราตาม เราเป็นหน่วยสอดแนวข้างล่าง <laughs> มันขึ้นไงเนี่ยอ้อมไปไกลเลยทุกคน เดินอ้อมโลก เธอดูทางไว้นะเธอ เราไปอ้อมต้นไม้ก่อน ต้นไม้อย่างไกลทุกคนแบบเดินอ้อมโลกเลย ถ้าเป็นต้นไม้แบบเก่าคือมันจะขึ้นยากกว่านี้ทุกคนอันนี้มันเป็นแบบแบบใหม่ละ แล้วก็ไม่มีโปรแล้ว กลับมาแล้วจ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงกันดูเดือดเอ้ยตำรวจมา เห็นนะเห็นนะ ลงก่อนเลย เธอตำรวจมาแล้วเธอ เฮ้ยแอบได้ไหม เฮ้ยเอ้าสวัสดี เฮ้ย เฮ้ยมีคนไล่ยิงกัน โดนไหมเนี่ย โดนไหม เฮ้ยยิงกันยากมากมันซูมไม่ได้ทุกคน อ๋อมีคนมายุ่ง เผลอเล่นที่เผลอ อืมเล่นที่เผลอเหรอ จะหลอยเหรอน้องไม่ได้หรอกนะพี่มันจอมโจรมือฉมัง แล้วจากไก่อีกไม่ถึงเลยนะผมจะตุยแล้วเนี่ย โอ้ย เรียบร้อย แล้วผู้สาวเมื่อกี้ไปไหนล่ะ หวังว่าจะไม่ตุยนะ <laughs> ผมนี่เกือบตุยทุกคนหนีดีกว่า ไปละจอมโจรขอลาก่อน โอเคครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับภารกิจวันนี้ก็ลุล่วงนะครับผมเราสามารถแหกคุกได้แล้วฮ่าฮ่าแถมได้ยิงกับตำรวจด้วย คุ้มแล้วครับผมวันนี้คุ้มแล้วไปดีกว่ากลับไปก็ตุย หนีดีกว่าจอมโจรไปแล้วจ้า